สวัสดีครับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ริมแม่น้ำยางกรนะครับหรือแม่น้ำย่างกุ้งเมืองยัง ยางกรหรือยังโกฮะประเทศ พม่านะครับหรือ Myanmar นะครับในชื่อใหม่ตรงนี้เป็นเรือข้ามฟากครับอันนี้ก็บอกเขาครบคนแล้วนะครับ น่าจะสิบคนนะฮะดูเหมือนจะสามสามสามสิบเรือก็จะออกครับ ตรงนี้เขาจะมีท่าเรือข้ามอีกอันที่ผมถ่ายถ่ายคลิปไปแล้วนะครับเป็นเรือใหญ่ แต่อันนี้เป็นเรือเล็กนะครับเรือสองหางฮะ เรือสองหาง ก็เข้าใจว่าอาจจะรับน้ำหนักรับคนได้มากขึ้นแล้วก็ทรงตัวได้ดีกว่า เรือหางยาวแบบตอนเดียวนะครับผมไม่แน่ใจ ก็ เรือกำลังจะออกครับมีแจวอยู่สองอันเนี่ย พอติดเครื่องแล้วเขาไม่ใช้เขาใช้แค่พยุงตัวตอนที่รอรับคนครับ นี่ครับออกไปแล้วครับ ถึงช่วงนี้เนี่ยเขาจะมุด ลอดสะพานนะครับลอดสะพาน มุดครับมุดมุดลอดสะพานอ่า ออกมาด้านนี้นะครับ
နင်းစဖို့လိုက်နိုင်မလား။